หลายคนคงอยากรู้ใช่ไหมครับว่า จะทำยังไงให้ชนะการประกวดเพลงคณิตศาสตร์ เอ ไอ บอกเลยว่ามันมีสูตรของมันอยู่ครับ วันนี้เราจะมาแกะสูตรสำเร็จนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย ใช่เลยครับคำถามที่อยู่ในใจของหลายหลายคนตอนนี้ก็น่าจะเป็น แล้วเพลงคณิตศาสตร์ เอ ไอ ที่จะชนะเนี่ย หน้าตามันต้องเป็นยังไง ต้องทำยังไงกันแน่ กุญแจสำคัญมันอยู่ที่เกณฑ์การตัดสินของกรรมการนี่แหละครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเลย ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เพลงเพลงหนึ่งกลายเป็นเพลงของแชมป์ เอาละครับก้าวแรกสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปถึงมือกรรมการเนี่ย มันมีด่านสุดหินด่านแรกที่ต้องผ่านไปให้ได้ก่อนนะครับ และด่านแรกที่ว่าเนี่ยนะครับ ไม่เกี่ยวกับกรรมการเลยแม้แต่น้อย แต่เกี่ยวกับพลังของมหาชนล้วนๆเลยครับ เพราะว่าก่อนที่เพลงจะได้ไปถึงรอบตัดสินเนี่ย มันต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยยอดวิวให้ได้ก่อน ย้ำนะครับว่ามีแค่ ห้า ผลงานเท่านั้น จากทั้งหมดที่ส่งเข้าประกวดจะมีแค่ ห้า เพลงที่ยอดวิวสูงสุด ที่จะได้ตั๋วเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายแรกสุดเลยครับ คือทำยังไงก็ได้ให้เพลงของเราติดท็อป ห้า เรื่องยอดวิวให้ได้ก่อน ทีนี้พอเป็นหนึ่งใน ห้า ผู้เข้ารอบสุดท้ายได้แล้ว เกมจะพลิกเลยครับ ยอดวิวจะไม่มีความหมายอีกต่อไป ตอนนี้ทุกอย่างจะถูกตัดสินด้วยคะแนนจากคณะกรรมการล้วนๆ และเป้าหมายสูงสุดในรอบนี้ก็คือตัวเลขนี้เลยครับ สิบห้า คะแนน นี่คือคะแนนเต็มที่กรรมการจะให้ได้ และเป็นตัวเลขที่จะตัดสินว่าใครจะได้เป็นแชมป์ แล้ว สิบห้า คะแนนเต็มเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะ ง่ายๆเลยครับ มันถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนเท่าๆกันเป๊ะๆ ส่วนละ ห้า คะแนน ซึ่งก็คือเนื้อหาของเพลง ทำนอง แล้วก็ภาพหน้าปกครับ สาม อย่างนี้สำคัญเท่ากันหมดเลย ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้จริง ๆ โอเค งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ส่วนแรกก่อนเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นแกนหลักเป็นหัวใจของเพลงเลย นั่นก็คือเรื่องของเนื้อหาคณิตศาสตร์ครับ ดูจากตารางคะแนนนี้จะเห็นชัดเลยนะครับว่า เรื่องความถูกต้องเนี่ยกรรมการเขาไม่ประนีประนอมเลยนะ คือถ้าอยากได้ ห้า คะแนนเต็ม เนื้อหาต้องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเลยครับ แค่มีผิดนิดๆหน่อยๆ คะแนนก็ลดฮวบแล้ว และถ้าเกิดผิดพลาดจนทำให้คนฟังเข้าใจคอนเซปต์ผิดไปเลยเนี่ย โอ้โห คะแนนอาจจะเหลือแค่หนึ่งได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญสุดๆเลย ความแม่นยำต้องมาก่อน เอาละครับ ผ่านเรื่องเนื้อหาไปแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อที่อีก สิบ คะแนนที่เหลือ ซึ่งมาจาก สอง ส่วนที่เป็นเรื่องของศิลปะล้วนๆเลยครับ นั่นก็คือทำนองแล้วก็หน้าปก ในส่วนของทำนองนะครับ การจะได้ ห้า คะแนนเต็มเนี่ยไม่ใช่แค่ทำเพลงให้เพราะอย่างเดียวนะครับ แต่ทำนองมันต้องส่งเนื้อหาด้วย คือต้องฟังแล้วมันเข้ากับเรื่องคณิตศาสตร์ที่เรากำลังเล่า ช่วยให้คนฟังเข้าใจและจำได้ง่ายขึ้น ถ้าเพลงเพราะมากแต่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเลย แบบนี้ก็ยากที่จะได้คะแนนเต็มครับ และสุดท้ายหน้าปกครับ อย่าดูถูกส่วนนี้นะครับ เพราะมันคือด่านแรกที่คนจะเห็นเลย เป็นเหมือนใบเบิกทาง ให้คนอยากกดเข้ามาฟังเพลงเรา การจะได้ ห้า คะแนนเต็มตรงนี้ รูปต้องสวยแน่นอน แต่ที่สำคัญกว่า คือต้องมีความคิดสร้างสรรค์และต้องสื่อถึงเรื่องราวในเพลงได้ในแว็บเดียว ถ้าหน้าปกดูธรรมดาธรรมดา ไม่น่าสนใจ หรือดูไม่เกี่ยวกับเพลงเลยเนี่ย คะแนนก็หายไปง่าย ๆ เลยครับ โอเคครับ ฟังมาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เรามากลั่นทุกอย่างให้เหลือเป็นสูตรสำเร็จที่จำง่ายๆ เอาไปใช้ได้จริงกันดีกว่าครับ นี่คือ checklist ที่จะพาไปสู่ชัยชนะเลยนะครับ หนึ่ง. เนื้อหาต้องเป๊ะสุดๆ ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจง่าย สอง. ทำนองต้องเพราะ ติดหู และที่สำคัญคือต้องเข้ากับเนื้อหา สาม. หน้าปกต้องสวย ต้องครีเอทีฟและต้องเล่าเรื่องได้ และที่สำคัญที่สุดอาจจะเรียกว่าเป็นข้อศูนย์เลยก็ได้คือ ต้องทำยอดวิวให้ติด top ห้า ให้ได้ก่อน พอถ้าไม่ผ่านด่านนี้ สาม ข้อแรกที่พูดมาก็จะไม่มีความหมายเลยครับ สุดท้ายนี้นอกเหนือไปจากเรื่องของการประกวดแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ อยากจะชวนให้ลองคิดกันต่อยอดดูว่า จริง ๆ แล้วเราจะหยิบเอาคณิตศาสตร์กับศิลปะ มาผสมผสานกันเพื่อสร้างอะไรที่มันเจ๋งๆที่มันน่าทึ่งขึ้นมาในโลกนี้ได้อีกบ้าง